สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกองทองงามแสงกลุ่มสบค11นะคะ วันนี้จะมานำเสนอแนวคิดของการเป็นพลเมืองยุคดิจิทัลนะคะ ดิฉันเลือกเป็นความเป็นพลเมืองโลกค่ะ ไปฟังกันเลย ค่ะ ความเป็นพลเมืองโลกนะคะ มีการวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ เกี่ยวกับความเชื่อนะคะ ว่าพลเมืองจะต้องผูกติดกับความเป็นชาติและวัฒนธรรมค่ะ ตามที่เราสังเกตนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีการตีกรอบไว้อย่างคับแคบค่ะ และมีความกีดกั้นของคนที่มีเชื้อชาติ ศาสนาภาษาและวัฒนธรรมนะคะค่ะ แนวคิดเป็นพลเมืองแต่ตระหนักถึงความเชื่อมโยงระดับโลกนะคะ และมีจิตสำนึกร่วมกันในระดับโลกค่ะ เช่น ปัญหาโลกร้อนนะคะ พลเมืองจะต้องมีความเข้าใจกันค่ะไม่สร้างความแตกแยกนะคะ หรือว่าแสดงความเห็นแก่ตัวนะคะ เราต้องช่วยกันแก้ปัญหาค่ะ โดยการปลูกป่าเพิ่มนะคะ หรือไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลองค่ะ หรือการไม่ทำลายระบบนิเวศต่างๆนะคะ ค่ะ แค่นี้เราก็จะช่วยทำให้โลกเรานะคะ ดีขึ้นและไม่เกิดภาวะโลกร้อนได้แล้วค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเทคโนโลยีในอาชีพที่สนใจค่ะ ดิฉันเลือกเป็นเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตค่ะ เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตนะคะ ในปัจจุบันมีบทบาทและความสำคัญต่อชีวิตประจำวันเราอย่างมากนะคะ เพราะทำให้เรานะคะทันยุคทันสมัยค่ะ และทันเหตุการณ์ข่าวสารบ้านเมืองต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันค่ะ จะมีข่าวเข้ามามากมายนะคะ หรือค้นหาข้อมูลแบบนี้ค่ะ แล้วก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตนะคะ ใช้ในด้านอะไรบ้างค่ะ มีด้านการศึกษานะคะ สามารถใช้เป็นแหล่งค้นหาข้อมูลค่ะ ที่เราสนใจนะคะมีข้อมูลต่างๆค่ะ ที่เรายังไม่รู้ใช่ไหมคะ แล้วก็สามารถค้นหาได้ค่ะในอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็มีด้านธุรกิจพาณิชย์ค่ะ ค้นหาข้อมูลเพื่อช่วยให้เรานะคะ ตัดสินใจทางด้านธุรกิจค่ะ และประชาสัมพันธ์หรือจะเป็นการโฆษณาสินค้าก็ได้นะคะค่ะ แล้วก็ด้านการบันเทิงนะคะทำให้เราพักผ่อนหย่อนใจค่ะ หรือสามารถทำให้เราร่างกายเรานะคะ มีความสุขมากขึ้นค่ะ ตามที่ทุกคนได้ฟังนะคะ เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตนะคะ มีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันเราอย่างมากนะคะทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ใหม่ ๆ ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ที่เราสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้นะคะ วันนี้จะมานำเสนอเทคโนโลยีดิจิทัลที่น่าสนใจค่ะ ดิฉันเลือกเป็นหุ่นยนต์โดรนและยานยนต์ไร้คนขับนะคะ ค่ะ หุ่นยนต์โดรนและยานยนต์ไร้คนขับนะคะสำหรับประเทศไทยการใช้เทคโนโลยีนี้มีการใช้อย่างแพร่หลายค่ะจะเห็นได้ชัดว่ามีการใช้มากขึ้นนะคะ รวมทั้งมีการผลักดันด้านอุตสาหกรรมอย่างจริงจังค่ะ และพัฒนาให้เป็นการ ให้มีผู้สนใจนะคะ ทุกภาคส่วนได้ทดลองใช้นวัตกรรมนี้ค่ะ เพื่อให้เกิดธุรกิจใหม่ ๆ เพิ่มขึ้นนะคะ โดยเปิดให้ธุรกิจใช้พื้นที่ทั้งไทยเอกชน รวมถึงอุตสาหกรรมในต่างประเทศค่ะ ได้แก่อุตสาหกรรมแบตเตอรี่ อุตสาหกรรมสมัยใหม่ อุตสาหกรรมระบบอัตโนมัติ หุ่นยนต์อิเล็กทรอนิกส์ อุตสาหกรรมการบิน อุตสาหกรรมเครื่องมือแพทย์ เชื้อเพลิงเคมี และเกษตรเทคโนโลยีค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นการใช้ชีวิตประจำวันเรานะคะ ถ้าเรามีมันจะช่วยให้ชีวิตเราอะค่ะ สะดวกสบายในระดับหนึ่งได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับการนำเสนอเทคโนโลยีดิจิทัล ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย